สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ กับรายการ Viva Talk กับผมแป๊บนึงผมมันในนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ กับรายการ Viva Talk ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์อาการปวดค่ะ นั่นก็คือเภสัชกรหญิงถาวรี หรือคุณชมพู่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณชมพู่
สวัสดีค่ะพี่จอยชมพู่นะคะเภสัชกรหญิงถาวรีรากสงค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาการปวดค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกคุณชมพู่นะคะ คุณชมพู่คะในปัจจุบันอย่างเราๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ
ค่ะ
แม่บ้านนักกีฬาหรือแม้กระทั่งตัวเองนะคะ ก็ประสบปัญหาในเรื่องของมีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ เพราะว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อทุกวันนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะ การนั่งเป็นเวลานานๆในท่าเดิมๆ
อ
อย่างเงี้ยจะอยากสือบถามนิดนึงเวลาเราปวดแรกๆเนี่ยเหมือนอย่างเช่นตัวจอยเองจอยจะเดินเข้าไปร้านยาเพื่อขอซื้อยารับประทานเอง
ม
แต่จริงๆตัวจอยไม่อยากทานยาเยอะ
อ่าค่ะ
อยากจะสอบถามคุณชมพู่นิดนึง เราจะมีวิธีรับมือหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงในเบื้องต้นเมื่อเราเจอกับอาการปวดพวกแบบนี้ดีกว่า
ก็ถ้าสมมติว่าเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อเบื้องต้นอันนี้ชมขอแยกเป็น2กรณีแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าเป็นแบบแม่บ้านหรือว่าคนทำงานออฟฟิศปกติที่เราปวดกล้ามเนื้อทั่วไปอะค่ะเราอาจจะแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าระหว่างทำงานอะอย่างออฟฟิศอะค่ะคนทำงานออฟฟิศก็แบ่งเวลามายืดเหยียดกล้ามเนื้อได้ในระหว่างทุกชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มนักกีฬาหรือว่าคนออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะพี่จอยก็เน้นการแบบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
warm up ตอนก่อนออกกำลังกายจะดีที่สุดแล้วก็ cool down หลังออกกำลังกายก็จะช่วยป้องกันอาการปวดกล้ามเนื้อได้แต่ทีนี้อันนั้นเป็นการป้องกันเนาะแต่สมมติว่ามันเกิดอาการปวดขึ้นมาแล้วอะค่ะพี่จอยก็จะสามารถใช้ยาได้2แบบแล้วกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบแรกก็จะเป็นแบบยาทาป้องกันบรรเทาอาการปวดเมื่อยดีกว่าเนาะกับยารับประทานนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นยารับประทานเนี่ยอย่างพี่จอยก็ไม่ได้อยากกินยาใช่ไหมคะมันจะมีสารเคมีนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าปวดเยอะจนต้องทานยาเนี่ยอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งหรือว่าต้องไปพบคุณหมอถ้าอันนั้นจะแบบเป็นเยอะเนาะแต่ถ้าปวดกล้ามเนื้อทั่วไปเหมือนเราแบบทั้งแม่บ้านคนออกกำลังกายหรือตัวพี่จอยเองที่ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ยาทาภายนอกบรรเทาอาการปวดได้
ค่ะ ใช่ไม่อยากกินยาเยอะเลย อ่า ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ทางคุณชมพู่นะคะได้บอกกับจอยไว้ว่าถ้าในกรณีเราไม่อยากทานยาเยอะเราก็สามารถใช้ยาทานะคะ
ค่ะ ทาภายนอก
ทาภายนอกได้ลดอาการเจ็บปวดภายนอกได้แต่คราวนี้จะคิดว่าทางบ้านและตัวจอยเองนะคะมีข้อสงสัยที่เหมือนกันก็คือเวลาที่เรานะคะเดินเข้าร้านขายยาเนี่ยยาบนเชลฟ์เยอะมากนะคะ
ค่ะ เต็มเชลฟ์เลยใช่ไหมคะพี่จอย
ยาทาแก้ปวดเยอะมากจอยก็เลยอยากทราบนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาทาแก้ปวดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันยังไงใช้กับเคสอะไรบ้างดีกว่า
ค่ะ โอเคได้เลยค่ะพี่จอยก็ถ้าสมมติว่าเราเดินเข้าไปในร้านขายยานะคะตัวยาทาภายนอกสำหรับบรรเทาอาการปวดนะคะจะแบ่งได้2ประเภทหลักๆเนาะประเภทแรกนะคะก็จะเป็นยาทาภายนอกที่ใช้หลักการที่เรียกว่า
ค่ะ
counter irritant ค่ะก็คือสามารถใช้ทาเพื่อบดบังอาการปวดโดยใช้อุณหภูมิอย่างเช่นทาแล้วให้รู้สึกร้อนหรือว่าทาแล้วให้รู้สึกเย็นพี่จอยเคยใช้ไหมคะ
เคยได้รับความรู้สึกทั้งร้อนและเย็นเวลาเราทา
ใช่หรือบางทีก็อุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นยาประเภทแรกนะคะที่ใส่สารสกัดเช่นพวกน้ำมันระกำหรือเมนทอลอย่างเงี้ยค่ะให้ร้อนให้เย็นหรือว่าใช้อุณหภูมิในการบดบังอาการปวดเหมือนที่ชมเคยพูดไปเนาะซึ่งพอทา
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
สารสกัดแคปไซซินไปอะค่ะก็จะรู้สึกร้อนทำให้บรรเทาอาการปวดพวกออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดเมื่อยทั่วไปเนี่ยใช้เคสกรณีนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่น่าจะชอบ
ใช่ค่ะแต่ว่าการเลือกสารสกัดจากพริกนะคะมาทำเป็นยาทาแก้ปวดอะค่ะจะต้องใช้สารสกัดพริกที่ได้มาตรฐานแล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานด้วยนะคะเพื่อทำให้สารสกัดจากพริกเนี่ยสม่ำเสมอเท่าๆกันทุกหลอดไม่รู้สึกว่าทาแล้วแสบร้อนจนเกินไปค่ะ
และก็ปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะพี่จอยส่วนประเภทที่2นะคะก็จะเป็นยาทาภายนอกที่ผสมตัวยาแก้ปวดเลยที่เขาเรียกว่ายากลุ่ม NSAID ค่ะอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับ อาการปวดที่เป็นปวดข้อ มีอาการบวมแดงฟกช้ำอย่างเงี้ยค่ะกรณีที่รุนแรงขึ้นมาแต่อย่างในกรณีของพี่จอยที่ปวดทั่วไปเนาะหรือว่าปวดออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถใช้ยาทาภายนอกแบบสูตรร้อนสูตรเย็นทานวดทั่วไปได้เลยค่ะผสมแคปไซซินผสมน้ำมันระกำหรือว่าผสมเมนทอลอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
อา ค่ะใช่ ก็จะดีขึ้น
ใช่ค่ะแต่ถ้าใช้ยาทาภายนอกไปแล้ว
อา ค่ะ
3-4 วันเนี่ยยังไม่หายยังมีอาการปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดข้อมากอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็แนะนำให้ใช้ยารับประทานร่วมด้วย
อา
ก็น่าจะหายเร็วขึ้นแต่ถ้า1สัปดาห์หลังจากนี้แล้วยังไม่หายเนี่ยก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ดีที่สุดค่ะ
ดีที่สุดค่ะ ค่ะวันนี้นะคะถือว่าได้รับความรู้กันไปเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชมพู่มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยค่ะพี่จอ ย
อย่าลืมนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้จอยขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ